อะไรวปอเนี่ยคือเป็นตัวย่อของวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรนะครับเป็นหน่วยงานหนึ่งสังกัด
ฮะ
เขาเรียกอะไรนะกองบัญชาการทหารสูงสุดแห่งประเทศไทยนะครับคือผู้นี้ผู้บังคับบัญชาหลักสูงสุดก็คือผบสสนะครับปัจจุบันก็คือพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีนะครับวปอเนี่ยเขาก็ตั้งมาเป็นวิทยาลัยเพื่อการศึกษานะครับชื่อมันก็บอกว่าเป็นการศึกษาเรื่องความมั่นคงเรื่องการป้องกันประเทศแต่ทีเนี้ยวปอเนี่ยสร้างหลักสูตรวปอรุ่น1รุ่น2สร้างมาเรื่อยๆมีหลายรุ่นมากทีนี้สร้างไปสร้างมาเนี่ยมันกลายเป็นที่รวมตัวกันของพ่อค้าวานิชนักธุรกิจ
ทหาร
ข้าราชการประจำทหารตำรวจ
อืม
เข้าไปเรียนกันเต็มเลยแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นหลังๆนี่ กว่าจะเข้าเรียนได้ยากนะครับคนสมัครมันเยอะมีแต่คนอยากเรียนนะก็เลยมีหลากหลายรุ่นเกิดขึ้นมาแล้วนะครับทีนี้เนี่ยมันมีดำริที่คิดกันว่าเฮ้ยอย่างนี้สร้างเป็นมินิวปอไหมเอาคนที่อายุไม่มาก นะครับผมคาดว่า คนที่รับผิดชอบเรื่องมินิวปอเนี่ยเขาคงเล็งเห็นแล้วแหละว่าอนาคต คนที่อายุ 35-45 โดยประมาณเนี่ยน่าจะขึ้นมามีบทบาทสำคัญ ในทุกๆองค์กรในทุกๆแวดวง นะครับและโดยเฉพาะกระแสของคนรุ่นใหม่ที่กำลังพัดมาแรงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าอย่างนี้ต้องสร้างหลักสูตรเนี่ยเพื่อรวมตัวกันไหม นะแล้วก็ตั้งชื่อมันชื่อนี้ฮะชื่อเต็มของมันคือ หลักสูตรผู้บริหารยุคใหม่ในอนาคต นะครับตัวย่อก็คือวปอจุดบอจุดนะครับชื่อทางการเขาเรียกวปอบอแต่คนเรียกกันเป็นภาษาปากติดตลาดไปแล้วว่ามินิวปอนะครับ เขาแบ่งยังไงผมก็เลยไปดูมาเขาแบ่งเป็น5กลุ่มกลุ่มที่1คือข้าราชการทหารกลุ่มที่2ข้าราชการตำรวจกลุ่มที่3ข้าราชการพลเรือนกลุ่มที่4นักธุรกิจกลุ่มที่5นักการเมือง5กลุ่ม นะฮะโดยอายุคนที่จะเข้ามาขอเรียนเนี่ยจะต้องอายุ 35-42 น้อยกว่านี้เกินกว่านี้ไม่ได้ 35-42 ถ้าหากเป็นข้าราชการ ทหารตำรวจต้องเป็นพันเอกหรือพันตำรวจเอกขึ้นไป ถ้าหากอยู่ในภาคเอกชนนักธุรกิจน่าสนใจนะเขาบอกว่าต้องเป็นดำรงตำแหน่งอย่างน้อยไม่ต่ำกว่ารองกรรมการผู้จัดการผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการคนคุมสาขาในจังหวัดต่างๆและมีคุณสมบัติพิเศษด้วยถ้าหากเป็นคนที่ สร้างคอนเทนต์เป็นนักจัดรายการ ลงโซเชียลบ่อยๆถนัดเรื่อง IT นะครับมีอิทธิพลต่อคน Gen Y Gen Z นะก็พูดง่ายพวกอินฟลูเอนเซอร์ในโลกออนไลน์คนรุ่นใหม่ๆที่ทำคอนเทนต์ทางโลกออนไลน์
นี่ผมก็สมัครได้เดี๋ยวอาจารย์
นี่กำลังจะบอกคุณโบ๊ทอายุเกินยังนะ
<laughs> ยังไม่เกินครับ
คุณโบ๊ทไปสมัครดูสิเนี่ยเข้าข่ายนะครับเนี่ยเขาก็วางคุณสมบัติแบบนี้แล้วก็เปิดรับสมัครนะครับโดยให้เรียนกัน6เดือนถ้าเป็นข้าราชการเรียนฟรีหน่วยงานเขามีงบสนับสนุนแต่ถ้าเป็นเอกชนก็จ่ายค่าเทอมเองนะครับปรากฏว่า400 192 คนที่ไปสมัครกันไปเนี่ยสื่อสารมวลชนก็ไปค้นมาให้ว่ามีใครต่อใครก็มีคุณแพทองธารชินวัตร
อืม
หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะมีคุณชัยชนะเดชเดโชสสพรรคประชาธิปัตย์ประธานกรรมาธิการตำรวจ คุณรัฐเกล้าสุวรรณคีรีรองโฆษกรัฐบาลตอนนี้คนนี้คือลูกสาวอาจารย์ไตรรงค์สุวรรณคีรีคณาพจน์โจมฤทธิ์คุณเอิงนะครับคนนี้ที่จะเดินตามนายกเศรษฐาบ่อยๆนะครับคนนี้ก็เป็นเพื่อนสนิทของคุณอุ๊งอิ๊งนะครับลูกหลานนักการเมืองไปเรียนกันเยอะในขณะเดียวกันข้าราชการเราอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักเพราะเขาเป็นระดับนายพันแต่พวกเนี้ยอนาคตมันพวกนี้ได้เป็นผู้บังคับบัญชาระดับสูงแน่นอนพอเห็นที่มาที่ไปแบบเนี้ยผมเชื่อว่าทุกคนวิเคราะห์ได้ฮะคุณโบ๊ทท่านผู้ชมนั่งฟังกันอยู่ลองวิเคราะห์สิครับเขาเรียนกันไปทำไมเอาความรู้เหรอหลายคนเป็นอาจารย์มหาลัยก็มีไปเรียนนะผมเห็นชื่อเนี่ย นะข้าราชการไปเอาความรู้เหรอหลักสูตรเรียนอะไรเอาความรู้หรือเปล่าหรือยังไง
เขาเรียนอะไรกันก่อน
หรือเอา connection ก็ทีเนี้ยไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องปัญหาพอสมควรนะครับของประเทศไทย มีนักวิชาการครับคุณโบ๊ท นะศึกษาวิจัยเรื่องนี้เลยนะก็คือท่านอาจารย์นวลน้อยตรีรัตน์จากเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์แล้วก็ดร.ภาคภูมิ วานิชกะ เขาทำวิจัยเรื่องไอ้หลักสูตรนักบริหารระดับเนี้ยที่ไปสร้าง connection กันเนี่ยเขาทำวิจัยออกมาตอนปี55ครับ สู่สังคมไทยเสมอหน้าไม่รู้ยังมีขายอยู่เปล่าเพราะออกมาตั้งแต่ปี57นะพิมพ์โดยสำนักพิมพ์มติชนมันมีบทหนึ่งครับพิมพ์เป็นงานวิจัยเฉพาะเรื่องนี้เลยนะครับ
อืม
ใช้ชื่อบทนี้ว่าเครือข่ายผู้บริหารระดับสูงผ่านเครือข่ายทางการศึกษาพิเศษ นะเขาก็ไปค้นมาไปสืบค้นมาครับโดยเอาหลักสูตร6หลักสูตรยอดฮิตนะ มีอะไรบ้างผมจะมาไล่ให้ฟัง6หลักสูตรยอดฮิตอันดับ1ฮะวปอ.ครับวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร นะครับตอนนั้นมันยังไม่มีมินินะเอาวปอ.ทั่วไปก่อนวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรอันดับที่2ครับบยส.บยส.นี่บริหารกิจการยุติธรรมระดับสูงเจ้าภาพคนจัดใครรู้ไหมคุณโบ๊ท
ใครฮะ
สำนักงานศาลยุติธรรม
อืม
ศาลจัดหลักสูตรให้เรียน 3ครับ คือปปร.ชื่อเต็มว่าอะไรวะเดี๋ยวขอเปิดก่อนโอ้มันเยอะจริงๆหลักสูตรการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยสำหรับนักบริหารระดับสูงปปร.อันนี้เจ้าภาพคือสถาบันพระปกเกล้า
อ่าฮะ
ผมได้ยินได้ฟังพวกในวงการบอกได้เรียนปปร.เนี่ยโอ้นี่มันวปอ.น้อย
อ่า
นี่เขาพูดกัน นะ 4หลักสูตร ผู้บริหารระดับสูงสถาบันวิทยาการตลาดทุนหรือวตท.อันนี้ตลาดหลักทรัพย์เป็นคนจัด 5หลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านการค้าและการพาณิชย์หรือ TEPCOT ของหอการค้า 6หลักสูตรการพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งระดับสูงพอพานต่อเต่าสอเสือจุดพตสอันนี้กกต.จัดครับ
กกตก็มีอาจารย์
นี่6อันยังมีอีกพอดีงานของอาจารย์นวลน้อยออกมาเล่มเนี้ย6หลักสูตรเนี่ยหลังๆมีอีกหลักสูตรหนึ่งครับ สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญนะคุณโทษ
เดี๋ยว
ตั้งชื่อหลักสูตรว่าอะไรนะ อะไรอะนทป.นี่นิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยโอ้โหชื่อหลักสูตรโคตรเท่เลย นะก็เปิดมาแล้วหลายรุ่น
เพื่อประชาธิปไตยด้วยอาจารย์
นทป.นิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยนี่ศาลรัฐธรรมนูญจัด นะครับแล้วตอนนี้ล่าสุดมินิวปอ.ไปดูเนื้อหาเนี้ยในงานวิจัยอาจารย์นวลน้อยกับดร.ภาคภูมิบอกไว้ว่าเขาจะต้องมีการอบรมเรื่องความมั่นคง ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ด้วย
อืม
มันก็เป็นโอกาสที่แต่ละหน่วยงานที่จัดหลักสูตรแบบนี้ในการ brainstorm ในการ blend ในการ brainwash นะอาจจะทำไม่ได้เพราะว่าบางคนไม่สนใจเรียนหรอกกูจะมาเอา connection โว้ย
อืม
จะโผล่ต่อเมื่อปาร์ตี้
อืมอืมอืม
โผล่ต่อเมื่อกินไวน์ ใช่ไหมหลังเลิกเรียนนะแต่บางคนที่เข้าไปเรียนบางทีมันอาจจะถูก ทีนี้ถ้าให้ผมสรุปนะคุณโบ๊ท นี่มันคือวิธีการสร้างคลับของชนชั้นนำหมายความว่าณวันนี้ชนชั้นนำดั้งเดิม ที่มีเชื้อทั้งหลายเนี่ย คุณก็อยากจะรู้จักนักธุรกิจแล้ว
อืม
ในขณะเดียวกันนักธุรกิจก็อยากรู้จักพวกนี้ เพื่อหาช่องทางต่างๆนะครับแล้วก็ข้าราชการระดับสูงที่วันหนึ่งจะขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการนั่นผู้บัญชาการนี่ก็จะได้รู้จักมักจีกันเส้นบางๆของ connection นะคุณโบ๊ทกับคอร์รัปชันนี่มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะ
อืม
connection มีเพื่อนก็ดีเนาะแต่มีเพื่อนไปเพื่อนมาขอกันไปขอมาขยับเป็นคอร์รัปชันนี่ยุ่งนะ ถามว่าจะจัดการคลับแบบนี้ยังไงนะผมเห็นว่าทางเลือกที่หนึ่งนะ คุณอาจจะเข้าไปก็ได้หาทางเข้าไปเรียน แต่คุณต้องเข้าไปเพื่ออะไรเพื่อไปดูว่ามันทำอะไรกันจะได้เห็นว่ามันทำอะไรกันมันหา connection เนี่ยมันทำอะไรกันมันคนนั้นไปเจอคนนั้นลีลาท่าทางแต่ละคน วิธีการในการสร้างเครือข่ายเขาทำไงแล้วค่อยๆหาจังหวะจากโคนค่อยๆไปเปลี่ยนเขาบ้างไหมนะหรือไม่งั้นอีกแบบหนึ่งวันหนึ่งคุณมีอำนาจไปหาทางยกเลิกตีกรอบมันหน่อยไม่ให้มันหลักสูตรเยอะแยะเต็มไปหมด สร้าง connection กันมั่วถูกไหมครับทิ้งท้ายนิดนึงเผื่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอยากจะไปค้นหาอ่านเพิ่มเติมนะ
ได้ครับ ครับ
ลองดูก็ได้นะครับหนังสือเล่มนี้นะเป็นหนังสือเก่าของสำนักพิมพ์มติชน
ชื่อ สู่สังคม
ไทยเสมอหน้ามันเป็นงานวิจัยหลายๆเรื่องแต่มันมีเรื่องนึงเกี่ยวกับหลักสูตรพิเศษพวกนี้แหละเขียนโดยอาจารย์นวลน้อยตรีรัตน์แล้วก็ดร.ภาคภูมิวานิชกะลองไปหาดูถ้าหาซื้อไม่ได้แนะนำเข้า Google search คำว่าหลักสูตรเครือข่ายผู้บริหารระดับสูงวปอ.และใส่ชื่ออาจารย์นวลน้อยตรีรัตน์ไปคุณก็จะเห็นข่าวที่อาจารย์นวลน้อยเคยไปพูดเรื่องพวกนี้ว่าข้อสรุปงานวิจัยเป็นยังไงหรือ เข้าไปเว็บไซต์พรรคก้าวไกลพิมพ์คำว่าวปอ.มีไว้ทำไม
อ่า
อย่างน้อยเขามีการสรุป เรื่องราวเหล่านี้ไว้นะครับ
เขามีห้องสมุดเปลี่ยนโลกมีป่ะนะอาจารย์
เล่มนี้เหรอน่าจะมีนะคุ้นๆอยู่นะ
เหรอเออไปยืมลองไปกด
ลอง
search ดูใน
ลองไปดู ถ้าอยากรู้นะแต่งานเนี้ย
เออ
อาจารย์นวลน้อยเนี่ยเขาทำวิจัยเมื่อ10 ปีที่แล้วเนาะมันอาจจะอัปเดตไปบ้างถ้ามาทำตอนเนี้ยผมว่าจะเห็นหลักสูตรประหลาดๆอีกเยอะนะเยอะขึ้นเรื่อยๆ
<laughs>